มันแป้คิวไว้เนี่ย
นะครับการดึงที่ใช้สลิงนะครับสำหรับรถบางรุ่นนะครับเราก็จะใช้เครื่องมือที่ เป็นเครื่องถอดแบบนี้เลยนะครับจะทำให้ช่างสะดวกในการถอดนะครับครับตอนนี้ตัดกระจกออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับช่างก็ยกกระจกออกมาแล้วนะครับอันนี้คือแผ่นเดิมนะครับผม นี่นะครับหลังจากใช้เครื่องตัดออกมานะครับขอบพวกนี้ก็จะไร้รอยนะครับผม หลังจากกระจกออกแล้วนะครับช่างก็จะตัดกาวให้มันบางลงนะครับพวกที่มีแผลแบบแบบนี้นะครับเล็กๆแบบนี้นะครับเราก็จะใช้ primer นะครับในการแต้มในการเก็บแผลพวกเล็กๆอย่างนี้นะครับผม ส่วน primer ยี่ห้อที่ใช้นะครับมันจะเป็นยี่ห้อซิก้านะครับซิก้า primer จะเป็นตัวรองพื้นตัวที่เอามาซ่อมแผลเวลาเราขูดไปโดนพวกเนี่ยครับเข้าตัวสีรถพวกนี้นะครับผมซิก้าเป็นยี่ห้อที่ ผลิตให้กับ โอ อี เอ็ม ก็คือประกอบในที่ใช้ในโรงงานประกอบรถยนต์นะครับในต่างประเทศนะครับผมนะครับส่วนตัวซิก้าเนี่ยครับมันจะเป็น Made in Switzerland นะครับมันจะเป็น primer ยี่ห้อที่มันดีที่สุดนะครับที่มันทนทานมากที่สุดนะครับสีตัวนี้นะครับในการใช้เวลาในการแห้งนี่คือเร็วมากเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวกระตุ้นในการยึดยึดเกาะกาวใหม่นะครับกับกระจกนะครับอันนี้กระจกเดิมที่แตกนะครับของรถ Ford Raptor นะครับผมตอนนี้ช่างกำลังจะถอดเอาคิ้วตัวด้านด้านด้านล่างของชายล่างนะครับที่เอาไว้ใส่กับแผงหน้ารถนะครับผมกระจกเวลาแตกนะครับเวลาแตกมันจะเป็นเส้นอย่างเงี้ยนะครับก็คือมันก็จะเป็นเส้นอย่างเงี้ยครับคือถ้าเรากดมันก็จะมันก็จะแตกไปเรื่อยๆเนี่ยครับยิ่งเราไปเคาะเนี่ยมันก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับแต่กระจกเนี่ยเวลาที่มันแตกเนี่ยสองชั้นเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับมันไม่ร่วงลงมานะครับมันก็อยู่เป็นแผ่นอย่างเงี้ยครับเวลาเราแกะออกมาก็อยู่เป็นแผ่นอย่างเงี้ยครับเราเอามือไปทุบหรือไปเคาะอย่างเงี้ยมันนะครับเนี่ย เส้นที่มันแตกเนี่ยมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ มันจะวิ่งไปเรื่อยๆ ฟองน้ำนะครับขอบด้านหน้านะครับอันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับผม นี่คืออันเดิมนะครับ
ไปวันตามลูก ไม่แค่นี่
หลังการติดตั้งกระจกนะครับ ผมจะมีเทปดึงไว้นะครับ ก็หนึ่งวันลูกค้าก็ดึงทิ้งได้เลยนะครับ ใช้รถได้ปกตินะครับ หลีกเลี่ยงการขับรถลงหลุมกันหรือกระแทกแรงๆนะครับ ใช้ความเร็วในระดับที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กาวที่เราใช้ติดตั้งนะครับ เป็นซิก้านะครับ ผมซิก้าเคลมว่าหลังการติดตั้ง สอง ชั่วโมง กรณีเกิดรถอุบัติเหตุนะครับ แอร์แบ็กเด้งโดนกระจกกระจกไม่หลุดร่วงออกมาจากตัวรถนะครับผม